วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปจับเท็จกันนะครับผมแกเคยแอบนอกใจเขาไหม
เคย
Of the bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.
เอาละครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยด้วยซื้อลำไยนอกโล
โอ๊ยเจ็บ
ก ยังไม่ทันเริ่มคำถามเลยก็โดนสาแล้วก็นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราอยู่กับพี่กี้ MNJ TV นะครับนี่ก็วันนี้ก็อยู่กับผม MNJ TV นะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปจับเท็จกันนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งจะถ่ายคลิปของพี่เสือมาแล้วเสร็จนะครับก็คือใครอยากจะดูคำถามที่ผมปั่นกับพี่เสือก็ไปดูได้ที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับนะเราก็ถามคำถามกันฮามากๆนะครับแล้ววันนี้ครับผมก็เลยเชิญพี่เสือมาแล้วนะครับมาเป็นคณะกรรมการให้เรานะครับมาเลือกคำถาม สวัสดีครับตัวทำลายครอบครัว
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะส่งเสียงมาโอเคอยู่หลังกล้อง
ก็นะครับทุกคนครับแต่ก่อนจะไปรับชมกันพี่กี้มีอะไรจะมาขายนะจ๊ะ
อะไร
ไม่ได้นัดกันมาเลยอะก็นะครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมเนี่ยมีอะไรดีๆมาบอกทุกคนด้วยเพราะว่าบางคนที่กำลังรอเสื้อ MNJ TV อยู่ตอนนี้เสื้อ MNJ TV เปิดขายจองแล้วนะครับผมจะจัดส่งวันที่30นะครับผมแต่หากใครสั่งตอนนี้จากตัวละ990
ใช่
บาทรับไปเลยตัวละ490 บาทตอนนี้เท่านั้นนะลิงก์สั่งใต้คลิปนะทักเข้ามาสั่งกันได้ถ้าสั่งวันนี้จะจัดส่งอีกทีวันที่30นะครับผม
เปิด pre-order ค่ะ
ต้องเปิด pre-order ก่อนเพราะว่าเคยทำออกมาเลยทีเดียวแล้วมันหมดไปเลยน้องๆบางคนสั่งไม่ทันยังไม่มีตังค์อะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวคนที่ดูผมก็เป็นเด็กไงบางทีก็รอเก็บตังค์ผมก็เลยเปิด pre-order นะครับผมเพราะฉะนั้นสั่งวันนี้จากตัวละ990เหลือตัวละ490จะจัดส่งให้วันที่30นะครับผมลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปมาทุกคนครับวันนี้เราจะมาทำจับเท็จกับพี่กี้กันนะครับทุกคนพี่จ๋าครับคำถามแรกที่อยากให้ใครเป็นคนวาง
เนมวางผู้ชายต้องโดนก่อน ต้อง test เครื่องก่อน test เครื่องก่อนโอเคเดี๋ยวนี้ test ก่อนหนึ่งรอบ อันนี้มัน warm เครื่อง warm เครื่องยังไม่ต้องใส่
ก็ใส่อย่างเดียวเลยครับใส่ปะล่ะ อ่ะ
โอเค
เสียงน่ากลัวจัง
ผมก่อนนะ
พอพร้อมแล้วกดเลย อยากถามว่าเนมอ่ะเคยแบบแอบไปลงอ่างไหม
เคย ก็ควรตอบความจริงแล้วไงอ่ะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไปอาบน้ำอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่ามันร้องคืออะไร
คือเหมือน
ร้องก็คือรอดร้องก็คือรอดเมื่อกี้คือรอดไม่โดน
เออ
คือมันรอดคือมันไม่โดน
เคยแสดงว่าจริง
ไม่ โอเคครับเข้าสู่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับ
ไม่ใช่แกพูดกติกาก่อนว่ามันร้องคืออะไร
อ๋อเมื่อกี้ผมโดนช็อตแสดงว่าผมมันไม่เคยไปลงอ่างเพราะเมื่อกี้เขาถามว่าพี่เนมเคยลงอ่างไหมผมบอกว่าเคยแล้วมันช็อตแสดงว่าผมไม่เคย
โกหกเครื่องมันจะช็อต
ใช่
แสดงว่าไม่เคย
ใช่
อะไรวะงง
ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากไปคำถามต่อไปกันเลย
แสดงว่าเคย
ไม่เคยเคยไหมเขาบอก
แกพูดมีพิรุธเคย
ก็บอกเคยแต่เครื่องมันช็อตแสดงว่าไม่เคย
ตอแหล
เอ้าอะไรอ่ะ เอาไปเลยคำถามต่อไปกันดีกว่าคนดูเราดูละ3 2 1พี่กี้ครับ
รู้ว่าเล่นเกมใช่ไหมเคยแอบเติมเกมเยอะสุดเท่าไหร่
10 บาท
เออโกหกไม่โดน
10 บาท10 บาทหมายความว่ายังไง
เขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้นเขาไม่เคยเล่นเครื่องนี้คืออะไร
เอาผมมา ถ้าแกตอบโกหกมันจะโดนมันจะช็อต
เมื่อกี้ไม่ได้ช็อตเมื่อกี้ไม่ได้ช็อตเขาร้องเฉย
แกเขาเล่นมาก่อนเขารู้10 บาทกี่บาท
จำไม่ได้
อันนี้นอกคลิปอยากรู้จริงละแกเคยแอบเติมเกมกี่บาทดี
ถึงแสนอยู่มั้งถึงแสนอยู่มั้ง
เอาดีๆมันไม่ต้องไปตัดเลยพวกเนี้ยตัดเลยเอาดีกี่บาท
จริงจริง
โอ้
ทำไมมันช็อตอ่ะ
ก็แกพูดโกหกไง
เขาตื่นเต้นตลอดมันก็ช็อตเขาตลอดสิ
รู้เนี่ยมาตามผมครับผมจะตอบแต่ความจริงผมบริสุทธิ์ใจนะครับเพราะว่าแฟนผมเนี่ยเราไม่เคยแบบโกหกใส่กันนะครับผม
ถามว่าเนมเคยแอบซุกตังแฟนเยอะสุดเท่าไหร่
เป็นแสนครับแต่จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่
แสดงว่าเป็นล้านเป็นล้าน
รอด รอด รอดเมื่อกี้ไม่โดนช็อตครับ
ไม่จริงเสียงมันร้องอ่ะแกอย่ามาโกหก
ก็คือแบบ เย่ดีใจจังเลยรอดแล้วอะไรเงี้ย
แหมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องช็อตช็อตทุกคน
อะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ยอ๋อ ตอนซื้อรถไงที่พี่เสือพาผมไปซื้อรถอ่ะมันแต่งไง
เออ เห็นไหมโกหกไม่ได้ซ่อนเป็นแสนแต่ซ่อนเป็นล้าน
ลืมผมลืมคิดตรงนั้นแต่ว่าเคยมีครั้งเดียวเองมาทุกคนครับคำถามต่อไป
ระหว่างเนมกับเฟด้ากี้รักใครมากกว่ากัน
ลูก อย่าช็อตนะ
แสดงว่ารักเท่ากันดิ
ใช่นั่นแหละว่าจะพูดรักเท่ากัน
แกรักเขาหรือเปล่า
คำตอบในใจเขาจะตอบว่าเท่ากันแต่เขาบอกหลอกลูกก็เลยช็อต
จริงๆแล้วรักเท่ากันหรอ
มาเดี๋ยวเขาถามแก
ได้
อ่า
แกเคยแอบแซบกับใครไหม
รุ่นน้องที่ทำงาน
ยังโดนช็อตอยู่วะ
เป็นโดนช็อตอยู่
นี่กูตอบความจริงสุดเลยนะ ตอนแกจีบเขาแกมองว่าเขาหล่อไหม
หรอ ช็อตดิ
อันนี้ก็คือแบบอะไรหรอ
ไม่หรอ
มีการบอกช็อตดีด้วย
ผมจะจีบแฟนที่ร้านหมูกระทะพี่กี้เขาเป็นพนักงานหมูกระทะวันเกิดผมไปกินหมูกระทะเจอพี่กี้ขาวสวย เซ็กซี่เลยจีบเลยขอเบอร์เลยพี่กี้นี่ใจละลายยื่นเบอร์โทรศัพท์มาเลย
ไม่จริง
จริงเขาบอกว่าเธอขอเบอร์แล้วแฟนผมตอบผมว่าอะไรป่ะพี่ตอบแบบไม่คิดเลยนะจำเบอร์ไม่ได้ผมก็แบบว่าเอาโทรศัพท์มาแฟนผมก็ยื่นโทรศัพท์มาให้ผมก็เลยกดเบอร์ตัวเองแล้วก็โทรเข้าเบอร์ตัวเองผมก็โทรไปคือตอนแรกพี่กี้จะไม่ให้ผมแต่พอกลับบ้านมาพี่กี้เป็นคนโทรหาผมเอง แฟนผมหลอก
ไม่เกี่ยวไม่ได้หรอ
อ่ะทำไมโทรหาเขา
พรหมลิขิต
อ้าวตามผมละแกจะถามหรือว่าให้พี่เสือถาม
แกชอบกินข้าวมันไก่ไหม
ชอบ
ช็อต เครื่องพัง <laughs> ถ้าช็อตเครื่องพัง
อ๋อเขาชอบกินแกมากกว่า
พี่กี้อยากมีลูกอีกคนหนึ่ง
ไม่อยาก
ถ้าอยากในปั๊มคืนนี้แน่
คืออะไรแก
น้องเฟด้าเดี๋ยวพ่อหาน้องให้ลูก
แก เครื่องเนี้ยมันไม่จริงกูตื่นเต้นตลอดเวลา
โอเคทุกคนครับงั้นมาไฮไลท์กันเลยดีกว่าเมื่อกี้เราก็เคยถามคำถามนี้ในช่องพี่เสือไปแล้วหากใครอยากรู้ว่าพี่เสือตอบยังไงก็ไปดูช่องพี่เสือนะครับมา ผมรักลุงตู่หรือเปล่า รักผมรักครับ กลัวไม่ช็อตมากเลยเมื่อกี้จริงจะหายมากเลย
แกก็ไม่อยากโดนช็อตแล้วอ่ะช็อตทุกตาเลย
เห็นพี่กี้ชอบส่งมาล้อเลียน
แกไม่เอาไม่อยากโดนช็อตแล้ว
ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วแกตอบความจริงไง แกรักลุงป้อมไหม
รัก เอ้ยไม่รักไม่รัก
เอาไว้ว่าครอบครัวเป็น JTV รักหมดทุกคนนะฮะ กูไม่รู้จิตใจตัวเองแต่ถ้าทุกคนครับถ้าจะมาพูดตรงๆนะครับผมแบบแล้วสรุปว่ารักจริงหรือไม่รักโคตรเกลียดแม่งเลยทั้งคู่เลยไม่ถึง
อะไร
หมาที่บ้านหมาบ้านไอทีมหมาบ้านไอทีมโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าคำถามสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะ
โอ้ ย
ให้ เดี๋ยว
พอแล้วไม่อยากโดนช็อต
พี่กี้เป็นคนถามผมเดี๋ยวผมเป็นคนถามพี่กี้เป็นคำถามสุดท้ายมาแกคิดมา
แกเคยรักเขาไหม
รักครับ
ช็อตอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยทำไมชนแรงจังวะรอบเนี้ย
เห็นไหมแกไม่รักเขา
เขารักพี่คลิปหน้าพี่ไปเล่นกับอุ๋มอิ๋มไง
ไอทีมอะโดนยำแน่
อ่ะแกบ้าง
ไม่อยากโดนช็อตอีกแล้ว มันสะเทือน อะไรอ่ะ
แกเคยแอบนอกใจเขาไหม
เคย เดี๋ยวช็อตก่อน
ใครจะกล้านอกใจพี่เนมถูกปะทุกคนครับ
แกมันช็อตเขา
จริงเลยครับเครื่องนี้
มันช็อตทุกตาเลยอะ
อ่ะโอเคครับผมบ๊ายบายนะครับวันนี้พี่เนมกับพี่กี้เราก็มาเล่นกันสนุกสนุกขำๆนะครับบางทีมีคำถามอะไรที่มันดูติงตองตลกตลกทะลึ่งทะลึ่งไปบ้างไงก็ขออภัยด้วยในคลิปนี้เนาะก็เพื่อความบันเทิงเนาะเราไม่ได้มาแนวนี้นานแล้วปกติเราจะแบบเราเล่นอยู่กันสองคนเราก็จะแบบสุขสันต์สุขสันต์เนาะแบบครอบครัวอะไรอย่างงี้แต่ว่ารอบนี้มาแนวแบบ entertain แนวเฮฮากันบ้างนะครับยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะหากมีกิริยามารยาทอะไรที่มันไม่เหมาะสมนะครับเอาว่าวันนี้นะครับผมกับพี่กี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมไปสั่งเสื้อ MNJ TV ด้วยนะครับในแฟนเพจจาก 990 บาทเหลือตัวละ 499 บาท แล้ววันนี้ครับขอบคุณพี่เสือมากๆที่มาเป็นกรรมการให้นะครับโอเควันนี้
ครับ
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยมีคนหนึ่งนะช่องมาลามุกปะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย